ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
เอาเร็ว
คาดเข็มขัดด้วยลูก
ทุกครั้งที่เดินทาง เราเชื่อว่าคุณห่วงใยคนในครอบครัวสำหรับเราห่วงใยทุกการเดินทาง เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะเรารู้ทุกนาทีที่คุณอยู่บนเส้นทาง คือจุดเริ่มต้นความสุข
พ่อ ตอนนี้พ่อคิดว่าย่ากำลังทำอะไรอยู่อะ
ดูแลความสุขตลอดเส้นทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
หากมีรางวัลของอร่อยแห่งปี คงเป็นเอลเซนีที่มันต้องเป็นตัวตึง ทั้งนุ่มทั้งหอม ต้องยอมให้ได้รางวัล
หลากรสอร่อยหลาย
ยังไงก็เอลเซ
Euro.
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัย ช็อปมาเนียได้ของถูกใจจะสั่งทางไหนก็สะดวก ไม่ว่าจะเป็นช็อปผ่านไลน์ช็อปง่ายแถมได้ point หรือว่าจะช็อปผ่านเว็บก็ช็อปได้สนุก ครบทุกความต้องการกับสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ ที่การันตีคุณภาพโดย MCOT ให้คุณได้เลือกช็อปในราคาสุดคุ้ม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
เฮ้ย
แค่ฉีกแล้วก็จุ๊บแบบคนเท่ๆ จุ๊บแบบสาวโซเชียล จุ๊บแบบคน cool ๆจุ๊บแบบสาวหวานๆจะจุ๊บแบบไหนก็ปีโป้จุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
Euro.